EP ที่ 41 41 ตัดเหล็ก ตัดเหล็ก ถัง 200 ลิตร เหลือนิดเดียวแล้ว เหลือแค่นี้เนี่ยแค่นี้นิดๆเดี๋ยวเอาเศษๆพวกนี้เอาเศษๆมาปะก็เสร็จแล้ว ครับ ทีนี้วิธีการปะ แล้วก็ออกเหล็กเชื่อมเหล็ก ทำอย่างนี้ครับ เพื่อนๆก็ แต้มถังฝาถังติดแล้วบางจุดเนี่ยให้ลึกกว่าเหล็กบ้างแต่เล็กลึกกว่าเหล็กเนี่ยชอบนะจะเอาเหล็กหนวดเนี่ยไม้แขวนเสื้อบ้างเหล็ก เส้นเล็กๆบ้าง ขยายให้ดู ก็คือเนี่ยแต้มแต้มแต้มให้มันติดกัน มันจะห่างกันประมาณ1 นิ้ว ระหว่างเหล็กบ้าง1 นิ้วเงี้ยดีเพราะว่าดินมันจะไปแทนอมเหล็กเส้นไว้ เหล็กเส้นจะได้ไม่โดนไฟร้อน ส่วนแผ่นเหล็กโดนไฟร้อนบ้าง ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไม่ให้โดนเลยยิ่งดี ก็อาจจะฟางดินมาช่วยบันบ้างบางจุดก็ได้นะ ทีนี้วิธีการ เน้นๆก็คืออย่างนี้ เดี๋ยวจะต้องฉาบดินพรุ่งนี้แหละ ครับเอาดินเนี่ยยาดินผสมแกบ แล้วก็ผสม ปูนซีเมนต์ ในอัตราส่วนที่ใช้ซีเมนต์มากกว่าการก่อเตา ต้องเอามากกว่า เพราะว่าจะให้มีส่วนของความแข็ง ของดินซีเมนต์มากกว่า จุดที่จะต้องปะมีเหลือนิดเดียวแล้วฝานี้ก็ใช้ได้ เอาไปปะตรงนู้นได้ แล้วก็จะเหลือช่องว่างเล็กน้อย ฝาถังก็ยังมีอีกหลายใบ ก็จะปะพรุ่งนี้ต้องปะเสร็จ ไม่มีปัญหา นี่คือเหล็กที่ยึด โยงอันนี้นิ้วครึ่งเลย ลึกมากนิ้วครึ่ง มันดันไม่ขึ้นไงไม่มีคนช่วยดันก็เลยปล่อยมัน ที่จริงมันดันขึ้นมาแนบอีกนิดนึงก็ได้ ก็ นี่คือหลักการทำหลังคาเตา เผาถ่านแบบ ไร้ปล่องควัน ก็คือปล่องควันน่ะมีแต่ไม่มีควันพ่นขึ้น คืออจะทำควันเนี่ยให้พ่นกลับเข้าไปในเตาทั้งหมด แล้วก็มาเร่งจุดแก๊สจุดไฟฟืนเผาไหม้ควัน ให้มันแรงกว่าเดิม แล้วก็มีวิธีการเก็บควัน เขาเรียกว่ากักเก็บควันเอาไว้ในกระบอก เราจะเก็บควันเอาไว้มีถังสำหรับเก็บควันเอาไว้ โชกมันอะไว้โชกไว้ปั๊ม ควันให้ เอามาเผาไหม้ ใหม่ ไม่ให้พ่นสู่ชั้นบรรยากาศเพราะว่าเตาขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ ต้องใช้ ท่อควัน น่าจะถึง6ท่อได้ซ้ำนะ เตาอิวาเตะ ที่ต้นแบบทั่วๆไปที่เขาทำสมัยใหม่นี้เขาไม่เป็นอิวาเตะแล้วเขาเป็นเตาเหล็ก เตาเหล็กราคาเตานึงไม่ต่ำกว่าแสนใหญ่ขนาดนี้ เขาเรียกว่า อันนี้มันไม่ใช่เตาขนาด 1,000 ลิตรนะ เตานี้มันขนาดอย่างน้อย 4,000 ลิตร น้ำหนักปริมาณ 4,000 ลิตรหรือว่า 4,000 กิโลอะไรประมาณนี้ ประมาณนะ เพราะว่าไม่สามารถจะวัด แน่นอนได้คือประมาณให้ว่าเหมือนแท้งเก็บน้ำอะนะแท้งเก็บน้ำขนาด ใหญ่ เนี่ยเท่ากับแท้งเก็บน้ำของอเลย แต่ครึ่งหนึ่งแต่สูงแค่2 เมตรเพราะว่าแท้งเก็บน้ำอมันสูง4 เมตรไง อันนี้ครึ่งหนึ่งคือ2 เมตร จริงๆมัน2 เมตร 20แหละแล้วก็หมวกเตาตรงนี้เนี่ยมันจะสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ช้อนลงไป ทอดลงไป ก็อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไปนะครับ พรุ่งนี้อาจจะมีการ ลงฉาบดินละ ฉาบ พื้นเตา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อเพื่อเป็นกำลังใจและได้ชมคลิปใหม่ๆของอด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ